แต่ว่ามันปิวเฮียงเด้อจับเด้อ
Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องพาขึ้นเขา พาขึ้นเขาพาขึ้นเขา
ไม่อยู่จะที่เรามันจะคัก
พี่คือว่าพี่ตายอ่ะ
จะบอกคำลาด คิดแกอยู่เหมือนยังรัก
<laughs> ขึ้นเขาขึ้น
เปิดทันเด็ก
มันมีกันสั่นได้เลย มันสั่นเรา
เขาสั่นหรอ
มันบ่ไปสั่น
แม่บ่ได้ใส่กันสั่น
บอในโทรศัพท์มันมีในโต
เออ แต่ <laughs> เขาโค้ง เที่ยวหินสามวาฬนะคะพี่น้องเอ
ถ้าสิยางขึ้นไปได้ก็ยังว่าเนาะ
้ย หินสามวาฬโอ้ย <laughs> บันลงบันลงเสื้อเสียว
มันลงนี่แหละ อู้มือนี่ขึ้นจำนี่
ไอพ่อมา ไอ้บัตเตอร์ไฟมาทอมมี่มาด้วย <laughs> ไอ้ไม่ เสียงเสียงดัง
โอ้หัวเราะ
ห่านยังบอกยังบอกเชิญแบบเชิญไร หอดแล้วเนี่ยเองเด้อ
อิส
ไรเธอไร
สิริอิสริอิสริสิพาลงขึ้นเขาสิริว่า turn left turn right turn อย่าง สิริสิริพาทำอะไรไม่รู้
ก็จะว่าก่อสร้างในก่อสร้างสร้าง
เอ็ดมุ่งดีเลย
พัน ใช่
สวยส้มวิวส้มบรรยากาศสวยๆค่ะพี่น้อง
ปลาวะ จะว่าป่าตาม กลางตามบ้านเนาะ
สามารถ
อยากมาลอง
สามารถ แล้วก็สิว่ากันลองเพลงมาเต้นนี่น้ำมันนี่ก็
เพลงแบบนี้
โอ้ย ไอ้มาเข้าเจ้าพาขึ้นมาลัดสวนยางขึ้นมานั่นปีนขึ้นทั้งมองหินนั่นเลย เขาเจ้าบ่ได้มาทางจังซี่
แสดงว่าเจ้ากับเจ้ามากแล้วก็เจ้า
อันนี้ทางอันนี้เขาเจ้ายังบ่เปิดเลย
เออกล้าขึ้นแล้วปีนเขาเจ้าพาปีนขึ้น
มา
ขึ้นเสย
ตอนนี้
เจ้า
เจ้าคักปานนั้นบ่ยาย
เออ เขาปีนขึ้นตามซอกแหม
อะไรเนี่ยอะไรดัง
จังซี่มันบ่ทันดังบ่ได้มาจังซี่ก็บ่ได้ขึ้นเขาสูงจังซี่
ก็เห็นแต่เห็นแต่เบิ่งแต่ในอันโทรศัพท์เห็นอยู่นี่ล่ะว่าแถวนี้ชาวบ้านเห็นคนมาเที่ยวมันยังหลายอยู่ ถ้าไปบ่เคย
ไอ้ พวกไอ้เจ้าของสวนยางเขานั่นแหละพาขึ้น เขาพาปีน
ทำมามันก็มีเวลา
เออ
ก็หาหน่อไม้นี่เนาะ
เพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้ารู้จักกับคนไอ้เขาเจ้ามีหมู่อยู่พี่น่ะ
ก็หาหน่อไม้ทอด
เขาเจ้าพามา
อยากมา
รถเขาเจ้าสิลบกัน <laughs> ลบกัน
เอ้ย
เราลบกันบาดนี้
นี่ดีฮอดนี่ดิ
โอ้ยฮอดล่ะ
ฮอดแล้วใจดู
อาจารย์ อาจารย์
ตาม
เอาเทิงเทิงผุนตัว
บ่ เออ
บ่แม่น
เขาจะตาเฮาบ่
จะพามาไหว้พระ
ค่ะ
เออเขาเจ้าก็ถ่าอยู่นี่แหละเขากันไปเที่ยวไปอันนี้นะ
หรือเปล่า มันพามาไหว้พระ มันบ่เห็นมีหินเลย
เอาไหว้พระ
นี่นี่
มาไหว้พระ
เอา
นี่นี่ดี
บ่แม่นตัวบ่แม่นตัวนี้ได้หินนั่นอีกตัว
บ่แม่นพระเจ้าพาชมวิวก่อน มันบ่ทำ
อีกอันหนึ่ง
เขามาไหว้พระ
ไหว้พระก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อซื้อดอกไม้ไหว้พระ ก่อนขึ้นหินสามวาฬค่ะพี่น้องยังบ่ทันขึ้นยังบ่ทันไปหินสามวาฬค่ะ ไหว้พระสักเกิน ไหว้พระ หลวงพ่อพระสิงห์
ใส่ใส่
เอาให้แม่อยู่บ่
จ้าเอาโลด แต่มีรถถึง
ขึ้นภูต่อค่ะพี่น้องเอ๋ยไปไหว้พระแล้วไปหินสามวาฬบาด เด้อ <laughs> เขาเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงบ่รู้จักเวลาขึ้นเขา
โลกนี้เป็นเอาก่อน
ว่าเวลาขึ้นเขาพากันโอ้ <laughs> งามงามพี่น้องเอ้
เดี๋ยวเบิ่งดูว่าโอ้ยพังเล่าบ่
ย อุ้ยเมื่อกี้นี่ลืมถ่ายหม่องชมวิวสวยสวย
จับเรา
หินก็สวยค่ะ
เห็นอยู่เห็นแต่ร่างกาย เออเห็น
เที่ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยสวย
น่าคุ้มค่าขนาดนั้น
มันแตกต่างจากลายลายของทำนาคารนะแมวเนาะ
เออ นั่น นั่นไม่น่าเนาะ
ลงเก็บเห็ดลงเก็บเห็ด
ได้ผ่า
เห็ดออก
แถว แม่แม่อยู่แบบแม่ได้ผ่า ได้บอก เออเจ้าพ่อแม่เจ้าได้ทาไหวหัวคนด้วยเนาะ
ฮะ เออ
ยายแดงนะ เป็นภาษาคนหลายคน
พอมันตาม
พากันทาไหว้
นะคะ
คนหลายเขาเจ้าไอ้นี่เขาเจ้าให้เขาคิว
ป่า หินนี่ล่ะแต่ว่ามันยังไม่คือ ก็คือป่าตามบ้านนี่ล่ะ คน โอ้แต่ยังไม่หิน
หินเป็นลูกหัวมัน
เป็นรูปเกศเป็นรูปหัว
เกตเป็นหัวมีตาเลย
คือหัว
รถมาปีใหม่นี่อะไร
คือหัวงูน่ะ
คือหัวงูนี่บอกเว้าง่ายๆอุ้ย
ต้องจองคิวเหรอบางคน
หัวงูอ่ะ
มันก็สิว่าบ่ขึ้นน้ำเฮาอีกคือเก่า
บางคนก็จองคิวขึ้นคือคือเฮานี่ขึ้นบ่ได้เฮาขึ้น
ฮะ
ถึงแล้วค่ะพี่น้องหินสามวาฬบาดนี้แม่ยุสิพา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้เด้อบาทนี่สิได้เป็นสามวัน
ใส่ ใช้เวลาโดนปานใดจ้ะ
อ่าลงหกจุดนี่บ่เกินสองชั่วโมงนะครับ
หกจุดบ่
แม่นครับผม
โอ้
อ่าขาลงเขาก็เหลืออีกสามจุดครับ
โอเค
อาขึ้นมานี่ก็มีสองจุดครับสามวาฬทั้งนั้นนะครับสามวาฬยางเข้าไปตรงนั้นนะครับผมขึ้นได้
เพิ่น่ รถนำเที่ยวค่ะ เพิ่น ทางทางนี้อิหยังจุด
ทางนี้จะเป็นจุดชมวิวครับผม
จุด
ชมวิวกันจ้ะ
ครับผม
ไปจุดชมวิวก่อน
อ่าขาลงก็ยังเหลืออีกสามจุดครับ ระวังนะ
<laughs> ค่อยตัวหน่อยนะที่กัน ไอจุดชมวิวก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วค่อยไปหินสามวาฬ
ทูบเบอร์คนคักก็ยังนี่ยูทูบเบอร์คน
เฮ้ ชมวิวสวยๆ
ต้องมีไม่กวาดไอทีพร้อมไหม
โอ้มีไม้กวาดให้ขี่ <laughs> อ้าวเบิ่งเพิ่นสิเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดพี่น้อง
เสียงอะไรเนี่ย
จะ <laughs>
เสร็จยังจะกวาดลาน จะไปกวาดลานเลย
ว่าแม่นไปกวาดร้าน สวยบ่ค่ะพี่น้องสวยบ่ผู้ใดอยากมาเที่ยวเพิ่นมีบริการให้ บริการรถให้ถึงที่เลย พี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่างขึ้นมาเมื่อยแต่ว่ามาเมื่อยตอนแม่อยู่เว้านี่ล่ะติ เนี่ยรถ รถเพิ่นก็สิจอดไว้หันเพิ่นให้พา เพิ่นก็สิพาอันนี้ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้ จุดชมวิวเฉยๆค่ะ อยู่พาพี่น้องมายืนเบิ่งมามา สวยไหมคะ สวยสวย
ก็ไปตรงเขตเพิ่นบ่ให้เนาะ
อืม
ไปพุ่น อย่าออกจากเขตอย่าออกจากเขตเหลืองเด้อ
เพิ่น เพิ่นจะมีเขตให้อยู่จ้ะบ่ให้ไปยืน ไกลเส้นเส้น เส้นเหลือง
เพิ่นบ่ให้กลายเส้นเหลือง
ห้ามพา
อันตรายกลัว
<laughs> เบิ่งผู้สาวเพิ่นสิพากันขี่ไม้กวาดพี่น้อง เพิ่นจะเพิ่นสิพากันขี่ไม้กวาด
กับกับกับ จะจับทันบ่นี่ อ่ะหนึ่งสอง เอาไหม
อ่ะเดี๋ยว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 เบิ่งลูกสาวแม่อยู่สิอั่นขี่ไม้กวาดพี่น้อง
เอาไหม
<laughs>